สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับ โดย ภายใต้การบริหารของท่านนายกเรวัต อารีรอบท่านก็ห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับ รับฟังข้อมูลข่าวสารจากผมนายแพทย์บัญชาค่าของที่ท่านนายกมอบหมายเนี่ยให้ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนด้านสุขภาพนะครับเผื่อว่ามีอะไรที่เคลื่อนไหวในโลกนี้หรือในพื้นที่ของประเทศไทยก็ตาม และเป็นความประเด็นความเจ็บป่วยก็จะได้มีความห่วงใยไปถึงพี่น้องทุกคนว่าสิ่งเหล่านี้เราควรรู้จักมันเข้าใจมันและปฏิบัติกับมันยังไงนะครับ วันนี้ก็มาโดยเรื่องของข่าวที่มีชาว ญี่ปุ่นนะครับเสียชีวิตด้วยการติดเชื้อที่มีเห็บเห็บนะครับเห็บของแมวเนี่ยเป็นพาหะ แล้วก็โรคนี้ก็ได้ชื่อว่าเป็นโรคไวรัสเห็บนะฮะ
เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สำนักข่าว Japan Times รายงาน สถาบันโรคติดเชื้อแห่งชาติของญี่ปุ่น ยืนยัน พบผู้ติดเชื้อจากไวรัสเห็บ หรือโรค เอส เอฟ ที เอส โดยการแพร่กระจายเชื้อจากคนสู่คนเป็นครั้งแรกในญี่ปุ่น โดยผู้ติดเชื้อรายนี้เป็นแพทย์ที่ทำการรักษาคนไข้เป็นผู้สูงอายุที่มาด้วยอาการเบื่ออาหาร มีไข้ เคลื่อนไหวลำบาก และเสียชีวิตในภายหลัง โดยส่งผลให้ติดเชื้อไปสู่แพทย์ที่ทำการรักษา ทำให้หน่วยงานด้านสาธารณสุขของประเทศญี่ปุ่น ออกมาแนะนำแพทย์ทุกคนที่ทำงานใกล้ชิดกับผู้ป่วย ต้องมีมาตรฐานในการป้องกันอย่างเคร่งครัด
คราวนี้ก็มีข้อมูลรายงานสามรายนะครับจากคุณหมอยงนะฮะซึ่งท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อของประเทศไทยนะครับ คุณหมอยงภู่วรวรรณนะซึ่งท่านเองก็ทำหน้าที่มาเผยแพร่เรื่องนี้โดยตรงว่ามีผู้ป่วยสามรายเนาะ อยู่ที่ภาคกลางภาคตะวันภาคเหนือและภาคออกเฉียงเหนือเนี่ยของประเทศไทย ซึ่งก็มาจากไหนครับมาจากเห็บนี่แหละครับอาจจะอยู่ในสัตว์ที่เราเลี้ยงเช่นหมาแมวหรือรวมทั้งสัตว์ฟันแทะพวกหนูอะไรที่อาจจะอยู่ตามบ้านเรือนต่างๆด้วย แล้วก็อาจจะรวมถึงปศุสัตว์ที่คนเลี้ยงด้วย ซึ่งเชื้อพวกนี้มันเป็นไวรัสครับปกติเราก็จะเจอจากเห็บได้บ้างเป็นพวกริกเกตเซียหรือเป็นพวกเป็นกลุ่มของกลุ่มของริกเกตเซียที่เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่ไวรัสและไม่ใช่แบคทีเรียนี่ก็มีนะครับซึ่งก็เจ็บป่วยไข้สูงนอนโรงพยาบาลเหมือนกัน แต่กรณีไวรัสตัวนี้ที่มันเด่นชัดมากก็คือไข้สูงมากอาการรุนแรงที่เรียกว่าทำให้เลือดออก ในภาษาแพทย์ก็เรียกว่าทำให้เกล็ดเลือดในร่างกายนี้ต่ำ ซึ่งถ้าท่านนึกอย่างนี้ปั๊บก็คง รับฟังข่าวเรื่องโรคที่เหมือนกันแบบนี้คือโรคไข้เลือดออกนะครับ ทีนี้ประเด็นของมันก็คือว่า ถ้าเกิดเป็นไข้เลือดออกมันรักษาไปในแบบใดแบบหนึ่ง นะฮะ มันจะต่างกับไอ้โรคนี้ซึ่งอาจจะต้องรักษาในช่องทางอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นในภาพรวมก็คือยานี่อาจจะยังไม่ได้มีออกมารองรับโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะยิ่งทำให้เกิดความกังวลในพี่น้อง เพียงแต่ว่าสิ่งที่จะต้องสังเกตเป็นพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งคนภูเก็ตผมคิดว่าความเสี่ยงที่เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเนี่ยก็เลี้ยงพวกนี้ก็เยอะนะครับตอนนี้เราก็พบว่ามีหลายๆบ้านไม่มีลูกมีอะไรก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเข้ามาเป็นเพื่อนแทน แต่อย่างไรก็ดีถ้าท่านดูแลดีไม่ไป ซุกซนหมานะครับไปเล่นโดยเหมือนกับไปอยู่ในที่ที่มีหนูสัตว์แทะต่างๆเหล่านี้มันก็อาจจะติดเข้ามาที่หมาเนี่ยได้น้อยหรือท่านรู้จักทำความสะอาดดูแลเห็บมันตลอดเวลาเนี่ยก็จะรับเชื้อได้น้อยลงนะครับ แต่แล้วก็ดีเมื่อเจอเห็บกัดแล้วเนี่ยข้อปฏิบัติทั่วไปเลยนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยก็คงดูแลทำความสะอาดบาดแผลนะครับที่กัดเนี่ยอาจจะเช็ดแอลกอฮอล์ให้เกิดสะอาด แล้วก็เฝ้าระวังสังเกตอาการนะครับอาการที่บวมนะถ้าเป็นแบบแผลบุหรี่จี้นะครับบางอันเนี่ยโดนเห็บกัดเนี่ยเป็นแผลบุหรี่จี้เลยนะ ไอ้แบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นเอสคาก็ก็เป็นแผลบุหรี่จี้มันเข้าข่ายเป็นพวกริกเก็ตเซียซึ่งอันนี้จะไข้สูงก็คงต้องเข้าโรงพยาบาลไปรับยาต้านยารักษาซึ่งมีมียารักษาโดยตรงนะครับนะ ขณะเดียวกันเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีลักษณะแบบนั้นชัดแต่เริ่มไข้สูง หนาวสั่นนะรวมถึงอ่อนเพลียมากอาเจียนคลื่นไส้ แล้วก็อาการที่เด่นชัดคือเริ่มมีเลือดออกตามไรฟันมีจุดจ้ำเลือดที่เกิดจากภาวะของเกล็ดเลือดต่ำคล้ายๆกับพวกไข้เลือดออกนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วนะครับก็กราบเรียนว่าคงต้องเข้าไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลเพื่อตรวจวิเคราะห์นะครับแล้วก็อาจจะเป็นการกระตุ้นเตือนแจ้งโรงพยาบาลทั้งหลายเลยด้วยว่าถ้าเจอเห็บแล้วอาจจะไม่เจอพวกริกเก็ตเซียหรือไวรัสสครับอย่างอื่น อาจจะต้องส่งตัวไปยังศูนย์ไวรัสวิทยาของคุณหมอยงหรือโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งจะมี แลบหรือเครื่องมือตรวจหรือเครื่องมือการรักษาพวกนี้อยู่นะครับปรากฏว่าก็เครือข่ายด้านดูแลโรคติดเชื้อเนี่ยเขาก็เชื่อมโยงกันอยู่แล้ว นั้นก็ให้ความมั่นใจกับพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตได้นะครับว่า อย่างโรงพยาบาลอบจภูเก็ตเองเราอาจจะไม่ได้มีหมอเชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อนะครับ แต่หมอที่เราใช้รักษาเป็นว่าจะเป็นหมออายุรกรรมหรือหมอที่เป็นเวชปฏิบัติเนี่ยก็เข้าใจช่องทางการดูแลส่งต่อ นะครับไม่ว่าจะส่งต่อไปโรงพยาบาลวชิระซึ่งก็มีหมอติดเชื้อโดยตรง แล้วก็อาจจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาลัยในส่วนกลางเช่นศิริราชรามาหรือจุฬาเนี่ยก็มีเครือข่ายกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้ก็รบกวนพี่น้องประชาชนนะครับว่าการมีการเจ็บป่วยใดๆก็ตาม ถ้าเป็นอาการเริ่มต้นท่านอาจจะดูแลตัวเองได้แต่ย้ำว่าต้องเฝ้าสังเกตดูบาดแผลมีบวมอักเสบมากขึ้นไหม ถ้ามันมีไข้หนาวสั่นอันนี้ไม่ใช่แผลธรรมดาแน่นอนครับมันติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเนี่ยคงต้องให้การรักษาดูแลจำเพาะในโรงพยาบาลนะครับก็ขอย้ำว่าต้องเข้าพบคุณหมอถ้าท่านเข้าไปเนี่ยคุณหมอก็จะดูแลป้องกันเรื่องภาวะ เกล็ดเลือดต่ำซึ่งเป็นภาวะอันตรายที่สุดนะครับเพราะทำให้เลือดออกในอวัยวะสำคัญได้เลือดออกในกระเพาะลำไส้แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะช็อกได้เหมือนกัน แต่แล้วก็ตามนะครับเรื่องนี้ก็ยังเป็นประเด็นว่ายังเป็นโรคใหม่อยู่แล้วก็ยังเพิ่งรายงาน คิดว่าผมเองก็คงจะต้องไปรวบรวมข้อมูล มา นำเสนอเพิ่มเติมนะครับตามสถานการณ์โรคหรือวิธีการรักษาดูแล ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีภูเก็ตนะครับก็ยังไม่มียืนยันมีเคสแบบนี้ในจังหวัดภูเก็ตนะครับก็ขอพี่น้องประชาชน มั่นใจได้ว่าระบบการแพทย์เราให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็ระบบเฝ้าระวังเราเนี่ยแต่พี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดครับท่านเป็นคนแรกที่เจ็บป่วย ท่านเข้าใจท่านรู้วิธีดูแลตนเองและดูแลที่จะไปโรงพยาบาลยังไงเนี่ยผมคิดว่าอันนี้จะทำให้เราปลอดภัยได้นะครับโอกาสนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับโดยโรงพยาบาลอบจภูเก็ตก็เห็นความสำคัญของการเจ็บป่วยทุกโรคไม่ว่าจะเป็นโรคใดๆก็ตามนะครับถ้าท่านมีข้อข้องใจใดๆทั้งหลายนะครับสามารถสอบถามมาได้ที่โรงพยาบาลอบจภูเก็ตหรือมาที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตโดยตรงซึ่งขณะนี้เนี่ยผมเองก็ได้มานั่งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับเพื่อคอยให้คำปรึกษาชี้แนะด้านสุขภาพแก่พี่น้องประชาชนตามที่ท่านนายกเรวัต อารีโรจน์ได้มอบหมายนะครับก็ฝากด้วยนะครับว่ามีปัญหาสุขภาพใดๆอย่าเก็บไว้เพียงลำพังขอให้แจ้งพวกเราได้เข้าไปช่วยดูแลท่านครับ